สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก 2023-24 นะ วีอาร์เอ็น เมืองนนท์ FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสมุทรสาครซิตี้นะครับ บอลอยู่ที่รมรัน
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาช้าแต่ก็มานะ
มาแล้วครับพี่สวัสดีครับโอ้โห มาแน่ด้วยและ
บอลยาวๆเรียบเรียบโอ้
โอ้ยจังหวะนั้นเรียบ โอ้ กรรมการบอกไม่ได้ไม่ได้
รัชพลนาวโนครับ
มาแล้วลูก
รัชพลนาวโนให้เข้ากลางกลับมาเก็บจังหวะ2ยิงซ้าย
นี่ว้ายจังหวะนี้ชัยพัฒน์มันเลงถึงกับอ้ามือแล้วเพราะว่าบอลมันออกแน่นอน แม่เริ่มเกมมาประมาณ15 นาทีจองหามุมแล้วจังหวะนี้สมิธวิ่งเหยาะมาก็โอ้
ไม่มีอะไร
ก็ยังไม่ผ่านชุติคมมองแล้วเปิดเป้าหมายที่สมิธเก็บบอลได้แล้ว
โอ้โน กดดิ
เอาละจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าครับ ว่ากันในเกมนะฮะไม่ว่าคุณจะใหญ่มาจากไหนฮะมีแค่2คนนั้น แล้วยังไงยังฮะยังไม่ยิงฮะ รอฟังเสียงนกหวีด คาร์ลอสวิ่งมา เรียบร้อยโกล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 เป็นทางด้านคาร์ลอสซานโตสเดอเจซุสนะวีอาร์เอ็นเมือง FC 1-0เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกฮะยังเหลืออยู่อีกประมาณ5 นาทีนะครับผมมีโอกาสนะใน5 นาที สุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับผม
เกมของสาครครับ รัชพลนาวโนหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ
เป็นทางด้านสมุทรสาครซิตี้นะครับผมทำประตูขึ้นนำจากลูกจุดโทษของ
โรมลันลอดวินิต
ภาคตั้งนานไม่ได้เปิดใหม่
ขอบคุณมาก
ตรงกลาง ก็ยังไม่มีเพื่อนแล้วเปิดลูกนี้อยู่ที่สมิธ โอ้โหชัยพัฒน์บรรเลงอ้าวแล้วไปได้ราชพลตรงนั้นมีผู้เล่น VIN บังทางอยู่จ่ายออกทางด้านข้างให้พดุงศักดิ์ จ่ายขึ้นมาให้กับราชพลอีกทีหนึ่ง จ่ายมาให้กับเอกลาภ เอกลาภลองเองเลยก็เข้ามือชัยพัฒน์บรรเลงจะเล่นเร็ว
มาแล้วครับแม่สานิยังไปได้แล้วเกมได้เปรียบครับอัครพลมีสวัสดิ์อัครพลมาแล
เอาไปแล้ว
้วโอ้โห
โอ้ ได้นะเพราะว่า
อย่าเพิ่งนะ
เป็นตัวสุดท้ายนะฮะ
โอ้เหลืองไม่พอก็อย่างนี้ไม่พอจริงๆฮะ
ดูจากภาพช้านะเหมือนจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าครับผม
โอ้ เดี๋ยวดูอีกเที่ยวครับ
จ่ายมาเล่นกันสั้นๆอีกทีหนึ่งสมุทรสาครเบิร์นหมายกับสมิธอยู่ตรงนั้นแล้วลองเองก็ยังตรงตัวชัยพัฒน์บรรเลง
เอง เปลี่ยนขวามาเลยครับปล่อยถึงหลุดถึงจิตพานุครับแม่วันนี้บอลแรกของจิตพานุไม่ค่อยดีเนี่ยครับโอ้โห อยู่กับทางด้านของสาครซิตี้ครับตรงกลางที่สมิธข้ามคานยังไม่ได้ครับว่ากันจากด้านหลังครับคาร์ลอสวางยาวๆเลยครับเป้าหมายอยู่นู่นครับด้านไกลไม่ผ่านจิตพานุบอล2เป็นของเราแล้วไม่ทันครับโอ้โห
แล้ว จบเวลาการแข่งขันนะครับผมเป็นทางด้านสมุทรสาครซิตี้นะเอาชนะ VRN เมืองนนท์นะ1-0